กราบสวัสดีท่านผู้ชมชาวไทยที่ใช้ออกซิเจนหายใจกันทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโคตรเอา Racing ครับผมท่านผู้ชม เอ้โชว์หน่อยครับพี่ปอโชว์หน่อยโชว์หน่อย
นี่ครับ
นี่ครับ พูดเลย
เพิ่ง ทำไม่ยากเพิ่งไปแต่งมาสติกเกอร์
เป็นไร เป็นไง
ติดแล้วเพิ่ม
เพิ่มมา
เพิ่มสองแรงม้า
อย่ารอ
แต่ถ้าติดสติกเกอร์โคตรเอา Racing นะครับผม
โคตรเอา ห้าม้าครับน้อง
ก็จะเพิ่มห้าแรงม้าครับน้องๆ
เป็นเจ็ดตัวครับ แล้วก็จะแรงขึ้นนะครับท่านผู้ชม <laughs> ไง พอละ วันนี้นะครับผมมีเวฟร้อยยี่ห้ามาจัดทรงครับผมคือแบบทุกคนขอมาใช่ไหม แล้วผมเห็นบางคอมเมนต์นะผมคอมเมนต์ว่าพี่ครับจัดงบอะไหล่แต่งเวฟร้อยยี่ห้าประวัน แอล อี ดี สีเทาหน่อยนี่ครับผมสวรรค์ส่งมาปวดครับผมท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ นี่สีเทาเลยนะฮะเดี๋ยววันนี้จะพาจัดทรงแบบงบประหยัดนะครับพี่ปอไม่เกิน สองพัน ได้ทรงหล่อๆกลับบ้านแน่นอน
แบบนี้
นะฮะใช่เลยแบบนี้เลยนะครับผม
อ๋อแต่ว่ายังยังไม่มีล้อนะ
ยังไม่มีล้อกำลังขึ้นล้ออยู่นะผมแต่ผมจะให้ดูโลอันเก่าก่อนนะผมคือน้องอ่ะใส่โลมาแล้วครับผมแต่ว่าเกิด อะไรขึ้นครับผมเกิดอะไรขึ้น
ไปกระโดดไปกระโดดนอนมา
กระโดดนอนมานะผมท่านผู้ชมดูเลย อืม อูบาดตกใส่แถวบ้านนะฮะตกหลุมเลยนะฮะ
เดี๋ยวเลย
แข็งอยู่นะ ถือว่าแข็งอยู่นะแสดงว่าน่าจะ
อ่า
หลุมบักเอฟ น่าจะใหญ่นะครับผม ถึงสองพันไหม
พันห้า
พันห้าเฮ้ย
โอ้พันห้าเองเหรอ
โคตรถูกเฮ้ยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะผมขอบคุณน้องอ้อนด้วยนะฮะ
เฮ้ย อ่ะ ครับ
อ่า มาเดี๋ยวเราจะพาชมรถนะครับผมตอนนี้กำลังจัดทรงด้านหน้าอยู่นะฮะ เดี๋ยวให้ดูล้อก่อนไหมเดี๋ยวให้พี่โยประกอบล้อแป๊บเอประกอบโหลดหน้าแป๊บนึง
เนี่ย
เฮ้ยอันนี้เป็นดุมเจาะด้วยนะ
เอา พี่บิว
จ๊ะ
พันห้านี่ได้โหลดหน้าด้วยเหรอ
ใช่ได้โหลดหน้าด้วยโหลดฟรีโหลดฟรีไหมพี่โย
เฮ้ยจริงอ่ะ
ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่ง
เออ
อ่าค่าไฟนะครับผมเดี๋ยวจะให้ดูล้อนะครับผมคือลืมบอกเลยนะผมคันนี้เป็นล้อแม็กมานะผมแล้วจะบอกว่าการโหลดหน้านะโหลดฟรีบางรุ่นบางรุ่นมันก็โหลดยากไงอ่า
จอต้องอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่มันต้องเจาะต้องปาดต้องแต่งนะครับผมอ่า คันนี้เป็นล้อแม็กมานะครับน้องก็เลยจัดดุมเป็นดุมเจาะมานะผมท่านผู้ชม เห็นไหมครับ
อ๋อแบบนี้เหรอ
ใช่ครับเฮ้ยแต่ดุมเขา
มันเบาขึ้นไหมพี่พี่บิว
น่าจะเบาขึ้นนะ
จักหน่อยอยู่
จักหน่อยอยู่จักหน่อยอยู่ได้อยู่ล้อแม็กน่าจะหนักอยู่นะ น่าจะลดลงหลายโลถ้าเกิดเอามาใส่โลเงี้ยแล้วก็ใส่ยางเอ้ยลืมบอกเรื่องยางเลยนะผมเดี๋ยวจะจะให้ดูยางนะฮะยางเขาไม่ได้ใช้เป็นเบอร์สองร้อยนะผมใหญ่กว่าเบอร์สองร้อยนะเว้ย
แล้วแล้วมันดุ้งอ่ะคิดดูเดี๋ยวว่าตกแรงไหมล่ะ
เออขนาดนั้นยังดุ้งอ่ะ ดูดิ เขาน่าจะเป็น อ่าสองสองห้าไหมไม่แน่ใจนะหกสิบทับเก้าสิบอ่ะ
โอ้ยังดุ้งอ่ะดูดิ
น่าจะสองสองห้านะฮะ นี่ขนาดยางใหญ่ขนาดนี้ยังดุ้งได้เลยครับ อันนี้เป็นยางของควิกเหมือนกันนะครับผมแต่จะเบอร์ใหญ่หน่อยนะฮะ เออ อันนี้เป็นส่วนของล้อหน้าล้อหน้าก็จะเป็นดุมเจาะเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม เห็นไหมฮะ
อ๋อตรงนี้อ่ะพี่วิว
ใช่ครับผมคือ
พูดแต่จะว่านี่จอดสวยนะ
ใช่ใช่พี่ออนเขาจัดมาดีนะฮะ จานยังเป็น
เฮ้ยจานเจาะพี่วิวจานเจาะ
จานเจาะนะครับผมยานโลเต็มกราฟจัดนะครับ
เจาะอยู่แล้ว
โคตรเตอร์ <laughs> มันเจาะอยู่แล้วครับผมไม่เกี่ยวกันนะฮะเดี๋ยวก่อนนะครับผมก่อนที่เราจะ ประกอบเสร็จนะครับเรามาดูข้างหลังกันก่อนนะฮะ ก็คืออย่างที่บอกนะครับคือคันนี้จัดทรงนะครับก็คือโหลดหน้าโหลดหลังด้วยนะครับก็ยังเป็นแบบเน้นงบประหยัดอยู่นะครับผมยังไม่เปลี่ยนโช้คหลังนะฮะ เนี่ยฮะเอ้ยทำไมตัวล้อแม็กมันเป็นโช้คแบบโครเมียมอย่างงี้ปะ ถ้าเป็นแบบตัวธรรมดาน่าจะเป็นสีเทาไหมพี่โย เออนี่โช้คล้อแม็กนะฮะนี่ให้ดู เออมันมีคอมเมนต์หลายคอมเมนต์นะเห็นอยู่นะเว็บประวันสีเทาใช่ไหมนี่ เริ่มต้นเลยนะครับผมหลักพันเท่านั้นนะฮะไม่ถึงสองพันด้วยซ้ำเลยนะฮะ สำหรับใครที่ อ่าไม่ได้ไม่ไม่ไม่ใช่ล้อแม็ก ก็จะประหยัดหน่อยนะครับคืออันนี้ก็น่าจะหมดงบหนาอยู่เพราะว่าของเขาเป็นล้อแม็กมาเออสำหรับใครที่เป็นไม่ใช่ล้อแม็ก ก็จะไม่ถึงสองพันใส่โลบันไซก็ได้
แต่นี่เบาะแดงสวยพี่วิว
อืมเบาะแดงเราจะเอาถ้าเกิดเราเสียดายเบาะใช่ไหม มันมันต้องเป็นเบาะแดงเหรอเฮ้ยเออพวกมึงต้องเอาไปปาดอ่ะ เออหล่อเลยนะใช้เบาะเดิมก็ได้ หรือว่าจะเอาเบาะแต่งซื้อเบาะแต่งมาตัดผ้าอันเก่าออกไปใส่ ผ้าแดงก็ได้ เออแล้วแต่ชอบนะเบาะเอกแดงก็มีนะครับผมท่านผู้ชมเพิ่งรู้เหมือนกันนะฮะ
อ่า
อืม
แล้วนี้ใส่ข้อโหลดเหรอครับพี่วิว
ข้อโหลดโช้คครับผมยังใช้มาโช้คเดิมครับพี่ปอเห็นไหม เดี๋ยวรอดูตอนเสร็จนะครับว่าอ่ายังเป็นเบาะเดิมอยู่แต่ว่าจัดทรงแล้วรถมันจะเตี้ยมันจะหล่อไหมนะฮะอ่าติดตามชมด้วยนะฮะ Can I get a hiya? โอเคตอนนี้ก็ถึงฤกษ์งามยามดีนะผมในการดูทรงรถเวฟร้อยยี่สิบห้าปาวานคันนี้นะครับเป็นไงพี่ปอ
โคตรเตี้ยพี่วิว
เตี้ยเตี้ยจนแบบว่า ไม่อยู่อ่ะ
อ้าวอันนี้เปลี่ยนขาตั้งยังพี่วิว
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
อันนี้คือสั้นสุดแล้วนะ
ใช่ตรงดิกเลยอ่ะดูดิ
เออ
ไอ้รถตีกูทำไมเนี่ย เนี่ย
จับไว้นะ
ตรงดิกเลยอ่ะตรงดิกเลยอ่ะ
อ้าว
เออลงมาคือไปอ่ะ
แสดงว่าต้องระวังนะเนี่ยเวลาจอดอ่ะ
ใช่
อ้าว
อ่ะก่อนที่เราจะปิดคลิปนะผม signature ของช่องเราเราจะไป test ดูว่าคันนี้มันเหลือเยอะแค่ไหนนะผมถ้าเกิดเราขึ้นเนินนะไปเลยพี่ปอเรา เป็นไง เหลือเยอะไหม เนี่ยปอ
เดี๋ยวซูมก่อนครับซูมก่อนนะครับ
อันนี้อันนี้คือมันท่อเดิมอยู่ไง
อ่า
มันก็เลยแบบดูเหมือนแบบเยอะๆอยู่
เหมือนเว้ยโอ้โหไม่เยอะหรอกพี่วิว
โอ้ เฮ้ย
ไปแล้วเนี่ย
ได้เหรอ
ได้อยู่นิดนึง ขยมเลยพี่วิว
โอเค ฮะ
ขยมขยม
ขยมขยม ถ้าเกิดมาสองเนาะจะประมาณนี้
โอ้โห ชนอ่ะ
อู้เหลือน้อยอยู่นะ
เหลือนิดเดียวอ่ะ
โทรไปไงวะปอแม่งกูมองไม่เห็นว่ะ
ดูข้อโหลดด้วยนะ
เฟี้ยว
ใส่ข้อโหลดใส่บังโซ่ได้โดยไม่ต้องปาด
ว่า เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อันไหนอ่ะ
พี่ฟี่โชว์หน่อย ใส่ข้อโหลด แต่ว่าไม่ต้องปาดบางโซ่อ่ะพี่ฟี่ทำได้อะครับทุกคน What the fuck yeah holy shit fucking damn man
ก็คือเบาะแดง
yeah
แดงแล้วก็อันนี้สีอะไรวะสีเทา
สีเทาสีเทา
ล้อแดงอีกเฮ้ยมันเข้ากันน่ะเพื่อนๆ
ใช่ไหม กูมองไม่เห็นเว้ยขัดว่ะ
<laughs> อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูรอบๆเดี๋ยวให้ดูรอบ
เฮ้ยมันหล่ออยู่นะ หล่อมากเลย
ๆรอไหม
หล่อหล่อหล่อ ไงได้เลย ไป ทีนี้เราก็ได้เรื่องของการส่งรถคืนน้องเจ้าของรถนะฮะ
นี่ครับผมเขารอแล้วครับผม
ไปเชิญ เขารอนานแล้วนะผมเขาจะเอาหมอนนอนแล้ว
เขารอนานมากแล้วครับผม
อ่ะส่งรถครับผม คลิปนี้นะผมก็ต้องขอบคุณน้องอ้อนด้วยนะผมเจ้าของรถนะฮะ ที่บังเอิญไปโดดเนินมานะผมแล้วก็มาเปลี่ยนโลให้เราถ่ายคลิปนะครับ <laughs> โอเคใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเฮ้ยจะปิดคลิปแล้วเฮ้ยตอนนี้แสนหกแสนหกแล้ว
อ่ะ
ตามคำที่เราพูดนะครับผมคือแจกของไว้วันนี้เราแจกชิ้นเล็กๆน้อยๆนะฮะ อ่าผมก่อนจะปิดคลิปนะผมวันนี้เราแจกเล็กๆนะนะผมแสนหกหมื่น sub นะผมกองเลดตัวสั้นนะฮะเอาไปเลยฟรีๆนะครับแต่ว่าค่าส่งพวกนายออกเองนะฮะเพียงง่ายๆเลยครับผมทำอย่างนี้นะฮะ ผมจะโพสต์ในเพจ Facebook นะครับผมถ่ายรูปอย่างเงี้ย แล้วทุกคนก็ถ่ายรูปคู่รถตัวเองมาแล้วก็เม้นใต้โพสต์นั้นนะครับผมแล้วใครเป็น top like นะครับผมรับไปเลยกองเลดตัวนี้ฟรีๆนะครับ
ก็คือถ่ายรูปคู่กับรถตัวเอง แบบว่าแอคอะแบบว่าดึงดึงไม่ให้เสียโลโก้ใช่ไหมพี่โย
ต้องครับผม
แค่นี้
แค่นี้
แล้วแฮชแท็ก
โคตรเอา Racing
ว่าโคตรเอา Racing แค่นี้ไม่ต้องพิมพ์อะไรเยอะ
ใช่
อ่า
ใต้คอมเมนต์นะผมเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปคู่รถพี่ปอนะผมแบบคามิยาคาร์บอนนะครับผมน้องโอเคฝากไว้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ เนี่ย
เอาไปเลย
เอาไปเลยฟรีๆฟรีๆนะฟรีๆนะครับผมแล้วเจอกันใหม่แสนเจ็ดหมื่น sub นะครับผมของแต่งเรายังเหลือแจกอีกเพียบนะฮะฝากกดติดตามด้วยนะครับผมมาเจอใหม่คลิปหน้าแล้วกันคลิปนี้เอาไว้แค่นี้สวัสดีครับ
สติกเกอร์ยัง
เหลืออยู่
เหลืออยู่นะเหลืออยู่นะแต่ว่าจะใกล้หมดแล้วแหละก็คือคลิปนี้คงไม่เหลือแล้วมั้ง
ได้ได้ เออน่าจะหมดแล้ว
แต่ถ้าน้องๆอยากได้ก็
รีบทักไปเลย
เออโอเค
โอเคไปแค่นี้แหละ เฮ้ย